สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูกับโจทย์ ONet คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องการหาพื้นที่รูปเหลี่ยมนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์บอกเราว่าแปลงปลูกผักแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวรอบแปลง ยี่สิบสี่ เมตร แปลงปลูกผักนี้ถูกแบ่งเป็นสามส่วน โดยมีลักษณะและขนาดดังรูปนะคะ นะคะส่วนที่หนึ่ง เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ส่วนที่สองเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ส่วนที่สามเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู นะ บอกว่าถ้าส่วนที่หนึ่งมีพื้นที่หกตารางเมตร แล้วส่วนที่สามส่วนเนี้ย ส่วนที่แรงเงาเนี่ยจะมีพื้นที่กี่ตารางเมตร มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดกันเลยค่ะ ตามรูปเลยนะคะ บอกว่าแปลงปลูกผักแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ความยาวรอบแปลง ยี่สิบสี่ เมตร ความยาวรอบแปลงคืออะไร ก็คือทั้งสี่ด้านของแปลงเนี้ยรวมกันแล้วได้ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ และก็แบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีด้านฐานยาว สาม เมตร เห็นไหมคะ ส่วนที่สองเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีด้านคู่ขนาน คู่หนึ่งยาวฝั่งละสามเมตร และก็ส่วนที่สามเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม คางหมูนะคะ บอกว่าส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยมีพื้นที่หกตารางเมตรนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามก็คือถามว่า แล้วส่วนที่สามเนี่ย ส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูที่แรงเงาไว้เนี่ย มีพื้นที่กี่ตารางเมตร มาดูวิธีคิดกันเลย อันดับแรก นะ เรามาหาความสูงของส่วนที่หนึ่งรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ จากการแทนค่าในสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อเราทราบความสูงของสามเหลี่ยมแล้วเนี่ย เราสามารถเอาไปหาความยาวของด้านทั้งสี่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ให้มันสัมพันธ์กับความยาวรอบรูปที่โจทย์กำหนดมาให้นะ จากนั้นเราก็จะมาหาความยาวรอบรูปของรูปที่สามนะคะ รูปที่แรงเงานะคะ แล้วจะมาหาคำตอบของโจทย์ โดยใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะคะ เรามาแสดงวิธีทำกันเลย อันดับแรกหาความสูงรูปที่หนึ่ง ด้วยการแทนค่าในสูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมใดๆก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง แทนค่านะคะ ค่าที่เรารู้แล้วแทนลงไปเลย หกนะ พื้นที่หกตารางเมตร เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือสาม สูงคือตัวที่เรายังไม่ทราบค่านะคะ คูณเลยเอาสามคูณกับหนึ่งก็จะกลายเป็นหกเท่ากับเศษสามส่วนสองคูณกับสูงใช่ไหมคะตอนนี้ ฝั่งสังเกตนะคะสูงอยู่ฝั่งเดียวกับเศษสามส่วนสองมันคูณกันอยู่นะคะเราจะกำจัดเศษสามส่วนสอง ด้วยการคูณด้วยส่วนกลับคือคูณด้วยเศษสองส่วนสามนะคะแต่เราไม่สามารถคูณฝั่งเดียวเพียงฝั่งขวาฝั่งเดียวไม่ได้เราต้องคูณฝั่งซ้ายด้วยนะคะ คูณเข้าไปเลยอ่า ก็จะกลายเป็นหกคูณเศษสองส่วนสามเท่ากับเศษสามส่วนสองคูณเศษสองส่วนสามแล้วก็คูณศูนย์นะคะเราจะกำจัด ฝั่งนี้นะคะให้เหลือแต่ศูนย์นะคะ ตัดสองตัดสองหมดแล้วนะคะเหลือหนึ่งแล้วนะสามตัดสาม มาดูฝั่งซ้ายบ้าง ฝั่งซ้ายเห็นสามกับหกใช่ไหมคะสามกับหก ตัดได้ด้วยแม่สามนั่นเองค่ะตัดเลย สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหก เหลืออะไรเหลือสองคูณอยู่กับสอง สอง สองเป็นสี่เพราะฉะนั้น ความสูงของรูปที่หนึ่งก็คือสูงสี่เมตรนั่นเองค่ะ ได้ความสูงแล้วไปไหนต่อเรามาหาความยาวของแต่ละด้านกันดีกว่าทีนี้ ดูสัมพันธ์กับสิ่งที่โจทย์กำหนดคือความยาวรอบรูปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่เมตร นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อตะกี้เราได้ ความสูงของส่วนที่หนึ่งนะคะเท่ากับ สี่เมตรเพราะฉะนั้นฝั่งตรงกันข้ามเนื่องจากรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ด้านตรงข้ามกันก็จะยาวเท่ากันฝั่งนี้ก็เลยยาวเท่ากับสี่เมตร ฝั่งนี้สี่เมตรฝั่งนี้สี่เมตรหักออกจากยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่คะ แสดงว่าอีกสองด้านเนี่ยรวมกันได้สิบหกเอาไปด้านละแปดนะอันนี้สามเมตรแล้วสามเมตรแล้วรวมเป็นเท่าไหร่ละคะสามเหลี่ยมเอาไปสาม สี่เหลี่ยมด้านขนานเอาไปอีกสามเป็นหกแสดงว่าด้านที่เหลือตรงนี้นิดนึงเนี่ยก็คือสองเมตรนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานเอาไปแล้วสามเมตรแสดงว่าตรงนี้ เท่ากับ ห้าเมตรนั่นเองนะคะ ตอนนี้ความยาวรอบรูปเมื่อรวมแล้วก็เป็นยี่สิบสี่เมตรจริงๆคราวนี้เราได้ความยาวของด้านคู่ขนานแล้วใช่ไหมคะกับความสูงของรูปสี่เหลี่ยม คางหมูแล้วเอาไปทำอะไรได้เอ่ยเอาไปหาคำตอบกันเลยค่ะ เรามาคำนวณหาพื้นที่รูปที่สามจากสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูด้วยการแทนค่าในสูตรนะคะจากสิ่งที่เรารู้แล้วนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานนะคะ แทนค่าลงไปเลยเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือสองบวกห้าเห็นไหมคะผลบวกของด้านคู่ขนานก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณเจ็ดใช่ไหมคะ เราเห็นสองกับสี่ใช่ไหมคะสองกับสี่สามารถตัดได้ด้วยแม่สองนั่นเองตัดได้เลย สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่เหลือ สองคูณกับเจ็ดเท่ากับ สิบสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิบสี่ตารางเมตรนั่นเองนะคะตอบได้แล้วค่ะตอบว่า ส่วนที่แรงเงานะคะมีพื้นที่สิบสี่ตารางเมตรและก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย